ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมา รีวิวนะครับเจ้าตัว Truck Camper DIY นะครับตัวนี้ เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ทำตัว สไลด์ท้ายนะครับเพื่อที่จะยื่น ความยาว ออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้ติดตั้งกับตัว มิตซูไททันนะครับ สี่คูณสี่ นะครับ อ่าซึ่งตัวตู้ที่มี ออปชันพิเศษขึ้นมาเนี่ยคือจะยื่นสไลด์ อ่า ออกมาด้านท้ายนะครับซึ่งจะได้ความยาวอยู่ที่ เมตรเก้าสิบซึ่งเราจะสามารถที่จะ ทำ ดี ไอ วาย เป็นชั้นนอนนะครับข้างล่างได้อีกนะครับสามารถที่จะ นอนได้ สามถึงสี่ คนนะครับข้างบนก็จะนอนนะครับ ได้อยู่สองคนนะครับข้างล่างถ้าเกิดเราทำเป็นที่นอนก็จะ นอนได้อีกสองคนนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ ตัวหน้าต่างผมก็ยังคง คอนเซปต์เดิมนะครับก็แต่ว่าจะมีการปรับปรุงเรื่องการ ใส่ขอบยางนะครับ จากเดิมถ้าเป็นขอบยางเป็น ไก่เป็นกาว สาม เอ็ม แปะนะครับ ซึ่งจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ก็ปรับปรุงเป็นไอตัวลูกยางนะครับใส่กับขอบ ตัวหน้าต่างนะครับเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะสามารถที่จะ กันน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วน ตัวตู้สไลด์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่อง service ของตัว ตัวแอร์เครื่องปรับอากาศนะครับมาดู ตัวตัวคอยล์ร้อนนะคอยล์ร้อนจะอยู่นี่นะครับคอยล์ร้อน ตัวนี้จะจะเป็น ตัวแอร์ เก้าพัน บี ที ยู Inverter นะครับตัวนี้นะครับคอยล์ร้อนอยู่นี่นะครับข้างบนก็จะเป็นสายเพลาปลั๊กนะครับ อ่า ส่วนตัว ประตูท้ายนะครับประตูท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวล็อก อาร์ วี เลยนะครับซึ่งจะสามารถที่จะ ล็อก หรือเปิดจากด้านในได้นะครับตัวนี้ เราสามารถที่จะเปิดจากด้านในได้เลยนะครับตัวนี้ อ่า ตัวด้านบนนะครับดูด้านบนนะครับตัวเต็นท์ ตัวเต็นท์นะครับเต็นท์ก็จะเป็นตัวเต็นท์ ผ้านะครับเป็นผ้า เป็นผ้า สองหนึ่งศูนย์ ดี นะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติกันน้ำนะครับ แล้วก็ผมก็จะเคลือบตัวสาร เคลือบ กันน้ำให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวชั้นหน้าต่างเนี่ยก็จะเป็น จะมีเป็นสองชั้นนะครับ ก็จะเป็นตัว มุ้งนะครับ มุ้งกันแมลง แล้วก็มี ฝาปิด กัน น้ำหรือว่าเวลาฝนตกก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ เขาเปิดหน้าต่างนะครับ หน้าต่างก็จะมีตัว กุญแจล็อกให้นะครับ ทุกบานนะครับ พอเปิดออกมาก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ตัวข้างในก็จะเป็นคอยร้อนไอคอยเย็นนะครับของ แอร์เครื่องปรับอากาศ ตัว เก้าพัน บี ที ยู นะครับ แล้วก็เป็นตัวพื้นนะครับ ตัวนี้ เราสามารถมาเมื่อยื่นสไลด์แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ ทำเป็นตัว ที่นอนได้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการหรือ เอาไปทำ ดี ไอ วาย เพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ เวลาเปิด ชั้นนอนนะครับ ขึ้นด้านบนเนี่ย ตัวชั้นนอนด้านบนที่สามารถจะจะ พับ นะครับ ลงมาได้โดยมีโชคนะครับ ตัวข้างบนก็เป็นชั้นนอนนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนกันนะครับดูภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวข้างนอกก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ แต่จะ ปรับปรุงเรื่องวัสดุนะครับ วัสดุ แล้วก็ ตัวหลังคาก็จะมีการบุฉนวนนะครับ บุฉนวนเพื่อที่จะป้องกันความร้อน ให้ดียิ่งขึ้นนะ มาดูภายในกันครับ ภายใน ข้างล่างพื้นเนี่ยผมก็จะเป็นปูพื้นไม้นะครับ ปูพื้นไม้ให้ แล้วก็ มีทั้งไม้แล้วก็มีทั้งตัวแผ่นลามิเนตนะครับ ด้านในนะครับ ขออยากขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่า ตัว ในการจับยึดเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวแคมล็อกแบบนี้นะครับแต่ข้างล่างก็จะมีตัวลูกยางอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเวลาบีบอัดมันจะแน่นนะครับ แล้วก็มันจะไม่ขยับนะครับ มันจะแน่นเลย เวลา เราขับนะครับ ไม่มีปัญหาไม่หลุดแน่นอนครับ เพิ่งจะใช้ตัวล็อกทั้งหมด สี่ตัวนะครับ สี่ตัวข้างละสองนะครับ แน่นไม่มีปัญหาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ อยู่นะครับ อ่ะ ดูชั้นนอนนะครับ ชั้นนอน อ่ะ ชั้นนอนก็จะมีโชคนะครับ ช่วยในการผ่อนแรง นี่ ข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นตัวชั้นนอนแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัว อันนี้ผมก็จะ มีตัวเป็น ที่ปูนอน ให้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้านะครับ ส่วนหลังคาเนี่ยก็จะบุ อ่า กัน นะครับ กันความร้อนอีกชั้นหนึ่งครับ อันนี้เป็น อ่า ตัว หนัง พี วี ซี แล้วก็จะมีตัวโฟมอยู่ด้านในนะครับ เป็นลักษณะ เป็นฟองน้ำนะครับ เป็นฟองน้ำเพื่อที่จะกันความร้อนอีกชั้นหนึ่งครับ ส่วนหน้าต่าง ส่วนต่างนะครับ หน้าต่างก็จะเป็นมุ้งเป็นมุ้งนะครับ เป็นมุ้ง นะครับ เป็นมุ้ง อ่า เป็นมุ้ง สามบานนะครับ บานนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ปรับปรุงไปเยอะพอสมควรนะครับ อ่า ส่วน ข้างในนี้ก็จะเป็นตัวชุดรางสไลด์นะครับ ของตู้นะครับ รางสไลด์ของตู้นะครับ ตู้อยู่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางสไลด์ครับ หน้าต่างก็จะเป็น สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ ตอนนี้นี่ ก็จะมีตัวล็อกนะครับ นะครับ ตัวแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแอร์ ตัวคอยล์เย็นนะครับ